สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ดรยอดแก้วแก้วมหิงสา เราจะติว ใบประกอบวิชาชีพครูนะประจำปี 2567 นะครับ อันนี้จะเป็นข้อสอบจริงนะของการสอบปีที่ผ่านมานะครับ นักศึกษาคนไหนที่อยากได้แนวข้อสอบฉบับนี้เนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลย นะครับ ข้อสอบนี้เป็นการรวบรวมมาจากสนามสอบจริงนะครับ ใช้เป็น แบบฝึกหัดนะฮะในการทำนะในการฝึกการทำข้อสอบ นะครับ ส่วน นักศึกษาที่จะสอบแล้วยังไม่ได้ มีการเข้ากลุ่มติวนะครับอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เบื้องต้นนะฮะ กลุ่มติวนะครับ ตอนนี้เนี่ยรับ เพิ่มนะครับ เป็น3โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นที่1เนี่ย นะครับก็คือ850 บาท หนังสือส่งถึงบ้านมีไฟล์ให้ติวออนไลน์นะครับ ดูย้อนหลังได้ตลอดติวจนถึงวันสอบนะเพราะเนี่ยนักศึกษาสามารถกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่ม นะ inbox มาเพื่อเข้าคอร์สได้เลยนะครับ กับโปรที่2เนี่ยนะส่วนมากจะแนะนำโปร2ก็คือ500 บาทได้ไฟล์นะครับติวออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาถ้า เอาแต่ไฟล์เนี่ยนะครับ แนะนำให้เป็นโปร2นะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะ inbox มาแล้วบอกอาจารย์หนูสนใจโปร2นะครับสมัครได้จนถึงวันสอบ เพราะว่าสัปดาห์สุดท้ายก่อนสอบเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะติวตัวข้อสอบหมดเลย นะครับส่วนใครจะสอบวันเสาร์นะก็ติวไปวันศุกร์เนาะใครจะสอบวันอาทิตย์วันเสาร์ก็จะเอาข้อสอบจริงมาเฉลยนะครับเป็นแนวสำหรับสอบวันอาทิตย์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแนะนำเป็นโปร2นะส่วนโปร3ใครอยากได้หนังสือมาแล้วนะตอนนี้450นะอันนี้ก็คือพร้อมส่งนะครับใช้ได้ตลอดนะทั้งปีครับใครจะสอบปีนี้ทั้งปีใช้ได้ตลอดเล่มนี้ฮะแล้วจะมีการอัปเดต ไฟล์เกี่ยวกับข้อสอบจริงในแต่ละครั้งด้วยนะครับ อ่ะโอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาต เริ่มเลยนะครับ ข้อที่1นะครับอันนี้เป็นข้อสอบจริงนะ พิมพ์คำตอบที่นักศึกษาคิดว่าถูกต้องที่สุดเข้ามาฮะ1 2 3 4 5พิมพ์ตัวเลขเข้ามานะครับข้อที่1เนี่ยเขาถามว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่เกิดขึ้นนะเป็นสงครามเนี่ยนะครับรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยทำให้มีการปิดท่าเรือสำคัญของยูเครนนะมีการส่งออกธัญพืชนะครับนะเป็นอันดับ4ของโลก ก็หยุดชะงักลงไปนะครับ ส่งผลกระทบด้านใดฮะ1ด้านการเกษตร2ด้านอาหาร3ด้านพลังงาน4การขนส่ง และ5คือด้านความมั่นคงนะฮะเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้นะมันจะเป็นไอ้บริบทโลกสังคมนะเรื่องของ ต่างประเทศ นะครับตอบอะไรฮะ ใครไปสอบมาแล้วเคยเจอข้อนี้ฮะน่าจะคุ้นอยู่เนาะ คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อ2ฮะเป็นวิกฤตการณ์ด้านอาหารนะครับเพราะว่าเกิดสงครามนะฮะไปบุกยูเครนนะครับ keyword ตรงนี้นะแล้วยูเครนทำไมฮะเป็นประเทศที่ส่งออกธัญพืชอันดับ4ของโลกนะครับ โอเคต่อมาฮะ ข้อที่2นะครับ เขามีสถานการณ์มาให้นะครับนะแล้วก็บอกว่าครูเนี่ยใช้โทรศัพท์หน่วยความจำ128กิก ฟังดีๆนะ ใน memory ของโทรศัพท์ครูคนนี้ได้128กิกนะครับ ใช้พื้นที่สำหรับแอปพลิเคชันไปแล้วเนี่ยนะครับ 15.8 กิก ลงแอปไปแล้ว เพราะฉะนั้นจาก128เนี่ยก็ลบออกไป100 15.8 ถูกไหม ต่อมานะฮะรูปนะฮะ2เมกะไบต์นะครับถ่ายด้วยความละเอียดสูงจำนวน 1,289 รูป นะต่อมาฮะในเครื่องยังมีวิดีโอฮะยาว3นาที30คลิป ยาว5นาที20คลิปยาว15นาที12คลิปและยาว60นาที2คลิป แล้วเขาก็ให้ตัวเลขมาว่าพื้นที่เนี่ยนาทีละ 65.3 เมกะไบต์ นะไม่ว่าจะแบบ5นาที10นาทีเนี่ยนะฮะ คือ1นาทีเนี่ยใช้เท่าไหร่ฮะ 65.3 เมกะไบต์ คำถามถามว่าถ้าต้องการคลิปที่มีความยาว60นาทีจะถ่ายได้หรือไม่ ถ้าต้องการถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ เพราะเนี่ยนะครับ1เขาบอกว่าได้แต่ได้แค่30นาทีนะ2ไม่มีพื้นที่เพียงพอให้เหลือเลยครับ3ฮะได้เพราะมีพื้นที่เพียงพอ4ได้แต่อาจติดขัดเนื่องจากพื้นที่สำรองน้อย นะ5ต้องลบวิดีโอออกฮะ60นาที2คลิปก่อนถึงจะโหลดได้ ทีเนี้ยประเด็นคืออะไรไหม ประเด็นคือข้อนี้เขาต้องการให้เราบวกเลขครับ ใช่ไหมถ้าเรานั่งบวกเลขคูณเลขเนี่ยมันก็จะคิดออกมาได้นะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความจำแอปพลิเคชันนะครับความจำคลิปความจำรูปภาพเนี่ย มันใช้พื้นที่ไปแล้วเท่าไหร่จาก128ถูกไหมแล้วก็มันเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมแล้วเพียงพอต่อไอความยาว60นาทีอีก1คลิปหรือเปล่า นะครับอันนี้คือถ้าตาม step อะนักศึกษาก็ต้องเอาอะไรฮะ เอาตรงนี้มาหาใช่ไหม128ใช่ไหมเอา2มาคูณเท่าไหร่ฮะ12890ใช่ไหมแล้วก็ไอคลิปต่างๆอีกใช่ไหม แล้วสุดท้ายก็ต้องเอามาแปลงหน่วยอีกนะครับเขาก็ให้มาหมด เพราะเนี่ยเอาเฉลยเลยคำตอบคือได้ฮะพื้นที่เหลือเพียงพอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเดามันเดาได้2แบบไม่ได้ ก็คือ ไม่ได้เลยไม่พอเลย นะครับเวลาเดานะสมมติถ้าไปเจอเราขี้เกียจทำเนี่ยนะฮะ ไม่ข้อ2ก็ข้อ3อ่ะ2คือไม่ได้ไม่เหลือเลยกับ3คือได้เหลือเพียงพอ นะครับโอเคเนาะ เพราะเนี่ยนะอาจารย์ก็คิดมาให้เลยฮะ เนี่ยถ้าคิดนั่งคิดจริงๆเนี่ยนะครับ แอปพลิเคชันใช้ไปเท่าไหร่ฮะ15ใช่ไหม ทีนี้รูปภาพใช้ไปเท่าไหร่ฮะ2เมกะไบต์ใช่ไหมถ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้15ถูกไหมลงแอปไป ต่อมา2เมกะไบต์1,289 รูป เอา2มาคูณได้2,500 25780ใช่ไหมแล้วก็เอา แปลงเป็นกิกะไบต์อีกก็เหลือ 25.17 ก็เก็บไว้ก่อนในใจ ทีนี้มาดูคลิปฮะ คลิปมันก็แบ่งออกเป็น4ประเภท ใช่ไหม3นาที5นาที15นาที60นาที ก็แปลงจากไอ้ตัวเนี้ยเป็นนาทีก่อน90 100 180 120ถูกไหมฮะแล้วก็แปลงอีกว่ามันใช้ไปกี่เมกนะ ก็เป็น 5,000 เมก 6,000 เมก 10,000 เมก 7,000 เมก เสร็จแล้วเอามารวมกันหมดได้ 31,997 ใช่ไหมแปลงเป็นกิกะไบต์ได้31กิก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอาไอ้3ตัวเนี้ยมารวมกันได้72ปุ๊บใช่ไหมความจำมี128เพราะฉะนั้นก็โอเคมีพื้นที่เหลือเพียงพอ นะครับ โดยสรุปนะฮะเพราะว่าเนี่ยใครเป็นครูคณิตศาสตร์ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เนาะก็พอจะมองออกว่ามันเพียงพอนะครับ อ่ะข้อต่อมา เศรษฐกิจพอเพียงนักศึกษาดู3การทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงให้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาปลูกผักสอดคล้องกับหลักการ นะพัฒนาอย่างยั่งยืนตามสหประชาชาติตรงไหนฮะ คือพอเพียงเนี่ยมันซ้อนทับอยู่ในไอ SDG นะครับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะ เขาเรียกว่า development นะ Goal development นะ sustainable นะครับทีเนี้ยนะฮะค่าเขาบอกว่าเนี่ยไอการเกษตรของโรงเรียนเนี่ยสอดคล้องกับตัวไหนฮะ1สร้างรายได้ให้ชุมชน2ขจัดความหิวโหย3ลดความเหลื่อมล้ำ4การศึกษาที่เท่าเทียม5ขจัดความยากจนทุกรูปแบบทุกที่ นะช่วยกันตอบฮะ หลายคนก็จะมองเลยใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องของความอะไรฮะ ความหิวโหยเพราะตัวนี้คือการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยง ปลูกผักนะเพื่อนำมาเป็นอะไรฮะ นำมาเป็นอาหารนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อขอไข่นะครับ เพราะว่าเนี่ยนะเดี๋ยวใครอยากได้ไฟล์ตัวนี้อย่าลืมนะฮะดาวน์โหลดไปนะครับจะมีคำอธิบายนะหรือแม้ในการติวในคอร์สก็ตามนะฮะ SDGs เนี่ยมันเป็นเป้าหมายเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับมันไม่ใช่เรื่องอื่นนะหลายคนไปติวมาบอกอาจารย์มันเป็นเป้าหมายที่โลกเราจะพัฒนาเหรอจริงๆมันเป็นเรื่องของอะไรฮะยั่งยืนคำว่ายั่งยืนคืออะไร คำว่ายั่งยืนคืออ่ะยกตัวอย่างง่ายๆฮะ มีปู่นะครับมีพ่อ มีลูกใช่ไหมฮะ ปู่เสร็จแล้วไปไหนฮะไปพ่อพ่อเสร็จแล้วไปลูกลูกเสร็จแล้วไปอะไรฮะหลานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย มันอยู่ตั้งแต่รุ่นปู่เนี่ยถามว่าถ้าเกิดตัดมันทิ้งเนี่ย รุ่นพ่อจะมีต้นไม้ไหมครับ รุ่นลูกจะมีต้นไม้ไหมรุ่นเหลนรุ่นหลานจะมีไหม ไม่มีเพราะเนี่ยแหละฮะคือสิ่งแวดล้อมที่ใช้แล้วมันหมดไปคำว่ายั่งยืนคือคุณทำยังไงก็ได้ ให้ต้นไม้รุ่นปู่เนี่ยยังอยู่ในรุ่นพ่อ เติบโตในรุ่นลูกและออกดอกออกผลในรุ่นหลาน เนี่ยนะคือคำว่ายั่งยืน นะครับยังมีแบบทรัพยากรธรรมชาติใช้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับโอเคนะฮะ เพราะอันนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ต่อมาฮะข้อที่4ฮะ ชัดๆเลยฮะ ในกรณีที่ครอบครัวนักเรียนมีปัญหาด้านการใช้จ่ายเป็นหนี้ครูจะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ตามข้อใดครับ อันนี้น่าสนใจ คือ1ใช้คุณธรรมไหม2ใช้ความมีเหตุผล3ใช้เงื่อนไขความรู้4ใช้ความพอประมาณ5ใช้ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มันน่าคิดไงตรงนี้ว่าคือของจริงเนี่ย มีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าปัญหาด้านการใช้จ่าย เป็นหนี้ ต้องดูนี้นะ ถ้าแบบการเก็บออมอะไรอย่างงี้ก็โอเคพอใช่ไหม ตรงนี้ฮะการใช้จ่ายเป็นหนี้4ไหม หรือ3คือคนเป็นหนี้เพราะอะไรอาจจะแบบ ไม่มีความรู้ก็ได้ แม้ไปกู้เงินมาทบต้นทบดอกใช้บัตรเครดิตขาดความรู้ ก็ทำให้หนี้มันพอกพูนขึ้นมาก็ได้ อา <laughs> จารย์เลยบอกครับไม่หนูค่อยเผย หรือภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่ามีแบบ มีภูมิคุ้มกันอะใช่ไหมอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็เตรียมพร้อมการรับมือ ใช่ไหมสมมติว่าเรากู้เงินนะบรรจุใหม่ปุ๊บกู้เงินมาซื้อรถ ปรากฏว่าทุกอย่างก็หมุนไปหมุนไปใช่ไหม สักพักหนึ่งเอ้าที่บ้านจำเป็นต้องใช้เงิน นะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอ้าวชะงักเลย ใช่ไหมไม่มีเงินสำรองแบบนี้ก็เรียกว่าอะไรฮะก็เป็นหนี้ได้ถูกไหม ขาดภูมิคุ้มกันในตัวไม่ยอมมีเงินสำรองไว้ น่าคิดเนาะ หรือมีเหตุผล ใช่ไหมมีเหตุผลคืออะไร ก็คือรู้จัก เหตุรู้จักผลใช่ไหมในการเลือกซื้อเลือกใช้เลือกจ่าย ใช่ไหมการเป็นหนี้อาจจะมาจากอะไรฮะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เออาเที่ยวเออาเที่ยวบรรจุไปแล้วเออาเที่ยวใช่ไหม เออาซื้อของเออาสั่งออนไลน์ ใช่ไหม <laughs> ทางที่มันไม่จำเป็นไงแต่ถ้ามันจำเป็นจะซื้อได้ เอาละสิ คือถ้าเราเจอข้อสอบลักษณะแบบนี้นะครับ แน่นอนอาจารย์เชื่อว่าครุสภาเนี่ยต้องมีรายละเอียดเยอะกว่านี้แล้วก็ใช้ตัวเศรษฐกิจพอเพียง3ห่วง2เงื่อนไขเป็นตัวอธิบายได้ว่าปัญหาหลักๆอ่ะ มันมักมาจากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะข้อนี้ฮะตอบก็คือข้อที่4ครับผม ทำไมอาจารย์เลือกข้อนี้เหตุผลคือพอประมาณคืออะไร ไม่มากไป ไม่น้อยไป เพราะการใช้จ่ายเงินเนี่ยฮะมันต้องพอประมาณ มันถึงเป็นตั้งต้นก่อน ถ้าเกิดคุณใช้เงินแบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปน่ะกลางๆพอดิบพอดี นะบรรจุ 15,000 ใช่ไหม50 บาทนะ4 ปีนะน้องๆเนี่ย กิน 6,000 นะวันละ300 3เอาวันละ200 6,000ได้ไหมไม่ได้วันละก็300ก็ได้9,000เหลือเท่าไหร่ฮะ ใช่ไหมอย่างเงี้ย อ่ะค่านู่นค่านี่อีก 5,000 ใช่ไหมหมดแล้ว ใช่ไหม เนี่ยก็คือพอประมาณไม่กินเยอะไปไม่น้อยเกินไปว่า300นี่ไม่เยอะเลยนะ มื้อนึงก็ใช่ไหม70-80 บาทแล้ว นะครับเพราะเนี่ยมันก็เป็นตั้งต้นไงว่าถ้าเกิดเราใช้เงินไม่มากเกินไป นะครับมันก็ไม่เป็นหนี้ได้นะครับเพราะเนี่ย ถ้าถามว่ามันสอดคล้องหรือว่าแนะนำว่าจะให้ปฏิบัติตามตัวไหนเป็นตัวแรกเนี่ยเราก็จะตอบความพอประมาณ นะครับ เนาะโอเคผ่านมา ต่อมาฮะข้อ5ครับผม ในกรณีที่บ้านนักเรียนนะมีปัญหาหนี้สินขีดคำว่าปัญหาหนี้สิน จะแก้ด้วยวิธีใดฮะ 1กู้ยืมเงิน 2อดอาหาร 3ทำอาชีพเสริม 4จดรายรับรายจ่าย 5ยืดระยะเวลาชำระหนี้ เขาถามตัวเด็กนะครับไม่ได้ถามตัวครู บ้านนักเรียนคือทั้งพ่อทั้งแม่ใช่ไหม ก็พูดง่ายๆว่าการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้กับชีวิตประจำวันของประชาชน นะ มันมี3กับ4ใช่ไหม หนี้สิน คือถามว่า วิธีไหนที่มันเซฟจริงๆอ่ะวิธีไหนที่มันแบบ มันแก้ปัญหาได้มากที่สุดดีกว่าอย่างกู้เงินเนี่ยก็ดีถูกไหม เป็นหนี้อยู่10,000กู้มาโปะ 10,000 แต่หนี้ก็ยังอยู่ไหมครับก็ยังอยู่ แต่มันทำไมมันผ่อนได้ไง กู้คนแรกมาจ่ายคนสองกู้คนสองมาจ่ายคนสามวนไปเรื่อย ใช่ไหมมันก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันแก้ได้ไม่หมดหนี้สินมันไม่ได้ถูกแบบชดใช้ไป นะ3กับ4นะครับ คือยืดเวลาชำระหนี้ข้อ5ก็เป็นวิธีหนึ่งนะเวลาเขาแก้หนี้นอกระบบนะ คือจะได้มีเวลาหาเงินมาถูกไหม เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรดี จดรายรับรายจ่ายมันทำให้เรารู้แล้วว่า ใช่ไหม เงินส่วนไหนที่มันฟุ้งเฟ้อใช่ไหมที่มันไม่ควรจ่ายแต่จ่ายไป ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือข้อที่4นะครับอันนี้จะ ถูก น้อยที่สุดคือมั่นคงที่สุดอะ แต่ถามว่าทำอาชีพเสริมเนี่ยคุณมีอะไรฮะกำไรกับอะไรอะ ขาดทุนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะแนะนำให้ไปทำอาชีพเสริมเหรอ ใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้รู้อาชีพนั้นน่ะถ้าเกิดเด็กถามพ่อแม่ถามว่าครูทำอาชีพอะไรล่ะขายสบู่ขายออนไลน์ครูเคยขายไหมครูก็ไม่เคยขาย อย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะแบบ ไม่ได้แบบโอเคเท่าไหร่ถูกป่ะ แต่ถ้าแบบจดรายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยมันก็ดูได้นะครับว่าเราใช้จ่ายอะไรมากเกินไปเพราะฉะนั้นเอารายจ่ายตรงนั้นอะเปลี่ยน ใช่ไหม มาใช้หนี้เขาดีกว่าถูกไหมฮะ วันข้อที่4มันจะชัวร์สุดแล้วก็หนี้ก็จะถูกแก้ไขคือถูกชดใช้ได้นะครับ เนาะส่วน1กับ5เนี่ยมันเหมือนแบบผัดไปก่อนนะครับ อ่ะต่อมาข้อที่6ฮะ ถ้าในโรงเรียนเนี่ยนะครับมีงบประมาณนะฮะสำหรับ เด็กยากจนเนี่ยนะฮะ ข้อใดเหมาะสมที่สุดฮะ1จัดตั้งภาคีเครือข่าย2จัดระดมทุนเพื่อการศึกษา3จัดอบรมเศรษฐกิจพอเพียง4หาทุนการศึกษาจากภาคเอกชน5จัดโครงการสร้างรายได้เสริมให้กับนักเรียนฮะ ทำอะไรดีครับที่เด็กจะได้ทุน การศึกษา ขอบคุณมากฮะ เพื่อนบอกว่าจดรายรับรายจ่ายเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือไม่คะ ก็เป็นการแบบควบคุมเนาะรายจ่ายส่วนมากจะคุมรายจ่ายจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเราจ่ายอะไรไปบ้างใช่ไหมแล้วอะไรที่มันแบบฟุ่มเฟือยหรือว่าไม่สำคัญนะวันพรุ่งนี้เราจะได้ไม่ต้องไปจ่ายพวกนั้นอีก นะครับมันก็จะเซฟเงินได้ประหยัดเงินเข้าไปได้แล้วก็เอาเงินส่วนที่เราอดออมนั่นแหละไปใช้หนี้เขา นะครับ คำตอบก็คือข้อ5ครับ อันเนี้ยมันจะแบบได้ผลมากที่สุดอะนะฮะคือไปจัด ความร่วมมือก็ได้นะฮะโดยส่วนมากจะเป็นแบบนักศึกษาอาชีวะอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไปทำงานพาร์ทไทม์ฮะ KFC นะ เซเว่น นะฮะแมคโดนัลล์อะไรพวกนี้นะฮะ MK เนี่ยนะฮะตามห้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโรงเรียนน่ะประสานกับเอกชนเหล่านี้ได้ฮะจะยิ่งดีเลย นะครับแต่ถ้าโรงเรียนแบบไม่ประสานเนี่ยส่วนมากจะต้องเป็นฝีมือของครูแนะแนว นะครับเนาะ อ่ะต่อมาครับ ข้อที่7ถึงข้อที่10นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องการวัดประเมินผลนะครับ ข้อสอบเนี่ยบอกอะไรฮะ บอกว่า ครูคนหนึ่งต้องการวัดผลนักเรียนรายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1สาระขนานโดยมีตัวชี้วัดดังนี้ นะครับมีมาให้5ตัวชี้วัดตัวชี้วัดที่1คืออ่านออก เสียงบทร้อยแก้วร้อยกรองได้ถูกต้องตัวชี้วัดที่2คือจับใจความสำคัญเรื่องที่อ่านได้ ตัวชี้วัดที่3คือใช้เครื่องเอาชุดเครื่องมือแนะนำ การจัดเครื่องมือและเครื่องใช้ ตัวชี้วัดที่4วิเคราะห์คุณค่าที่ได้จากการอ่านตัวชี้วัดที่5มีมารยาทในการอ่าน นะครับข้อที่7ถามว่าครูควรนำตัวชี้วัดใดมาเขียนเป็นจุดประสงค์ด้านพุทธพิสัย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์ให้เทคนิคไว้เลยว่าถ้าเจอ ตัวเนี้ย เราวิเคราะห์ก่อนเลยว่า5ตัวชี้วัดเนี่ยที่เขาให้มามันเป็นด้านไหนบ้าง นะฮะพุทธพิสัยสัญลักษณ์แทนตัว K จิตพิสัยสัญลักษณ์แทนตัว A แล้วก็ทักษะพิสัยแทนตัว P นะตัวที่1ฮะอ่านออกขีดคำว่าอ่านฮะอ่านออกตัวนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็นตัว P ฮะคือเด็กต้องอ่านออกมาครับเป็นทักษะพิสัยนะครับ ถูกไหม ถ้าไม่ถูกบอกเลยนะ ตัว P ขออนุญาตเขียนไว้ข้างหลังนะฮะ เขียนไว้ข้างหน้าเลยดีกว่า <laughs> ตัว P ต่อมาจับใจความสำคัญจับใจความเป็นตัว K นะครับต่อมาใช้ชุดเครื่องมือเป็นตัว P ทักษะพิสัยต่อมาวิเคราะห์คุณค่า คุณค่าที่ได้จากการอ่าน อาจารย์ก้ำกึ่งระหว่างตัว K กับตัว P แต่อาจารย์ตัว K กับตัว A เนาะแต่อาจารย์มองว่าเป็นตัว A แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นคุณค่า และมีมารยาทในการอ่านก็เป็นตัว A นะครับ โอเคประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูฮะว่าถูกไหมนะครับครูควรนำตัวชี้วัดใดเนี่ยนะมาเป็นพุทธพิสัย ไม่ถูกแล้วเนาะพุทธพิสัยต้องเป็นอะไรฮะ2ตัวใช่ไหมเขาบอกมา คำตอบคือข้อ2กับข้อ4นะครับโอเคก็เปลี่ยนนิดนึง นะก็คือใช้ชุดเครื่องมือเป็นตัว P วิเคราะห์วิเคราะห์เป็นขั้นการวิเคราะห์เนาะก็เป็นตัว K โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว2กับตัว4นะครับจะเป็นด้านพุทธพิสัย ถูกต้องไหมครับ ช่วยกันเช็คนะถูกต้องไหม ที่เราเช็คกันอยู่นี่คืออะไรคือคำกริยาที่บ่งบอกว่ามันเป็นพุทธพิสัยจิตพิสัยหรือทักษะพิสัย นะครับพุทธพิสัยมี6ขั้นนะฮะรู้จำเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่า นะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็ตัดไอ้สังเคราะห์ออกไปแล้วเพิ่มความคิดสร้างสรรค์เข้ามา นี่คือด้าน K ฮะเป็นtaxonomy ของบลูม นะครับเบนจามินบลูมเนี่ยนะฮะจุดประสงค์การเรียนรู้ นะครับ3ด้าน นะถ้าเป็นทางด้านจิตพิสัยก็มี5ขั้น นะครับถ้าเป็นทักษะพิสัยก็มี5ขั้น นะครับโอเคนะตรงนี้เคลียร์นะ ต่อมาข้อที่2นะถ้าไม่วัดผลข้อ5จะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวชี้วัดที่5คืออะไรล่ะมารยาทในการอ่านใช่ไหม เขาบอกถ้าไม่วัดผลตัวนี้เกิดอะไรขึ้นนะ1นักเรียนขาดมารยาทหรือเปล่า2ไม่มีผลฮะ3ไม่สามารถวัดผลด้านจิตพิสัยได้4วัดผลพุทธพิสัยไม่ได้5ทักษะพิสัยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะตอบอะไรฮะ ตัวชี้วัดที่5คือด้านอะไรเอ่ยเมื่อกี้ มีมารยาทก็คือด้านอะไรฮะด้านจิตพิสัยถูกปะ ตัวนี้ฮะด้านจิตพิสัย นะด้านตัว จิตพิสัยเพราะฉะนั้นก็โยงมาเนี่ยนะครับ ถูกไหม affective domain เนี่ยฮะตัว A เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ3นะครับ เคลียร์นะฮะ คือเด็กจะมีมารยาทไม่มีมารยาทเนี่ยนะครับมันต้องวัดไง แต่แบบข้อหนึ่งอ่ะอยู่ดีๆคุณมาบอกว่าให้เด็กขาดมารยาทก็คุณรู้ได้ยังไงคุณยังไม่ได้วัดผลเลยอ่ะ ใช่ไหม หรือข้อ2ไม่มีผลต่อการบรรลุต้องมีผลสิ ถ้าไม่ได้วัดเนี่ยก็ไม่รู้ไงว่าเด็กอ่ะ มันมีมารยาทหรือเปล่ามันก็จะมีผลใช่ไหม มันก็จะมีผลต่ออะไรต่อมาตรฐานการเรียนรู้ นะฮะเพราะเนี่ยถ้าไม่วัดผลก็ไม่สามารถวัดด้านจิตพิสัยได้นะครับ ต่อมาครับข้อที่9ฮะ จากสถานการณ์นะครับ ควรใช้เครื่องมือใดในการวัดนะฮะ อันหนึ่งตัวชี้วัดแรกบอกใช้แบบสังเกตได้ไหมครับ อันแรกนี่อะไรการอ่านใช่ไหมทักษะวิสัยใช้การสังเกตได้ไหมอ่าน ใช่ป่ะอ่านออกอ่ะ สองแบบประเมินตนเอง สองอะไรวะ สองอะไรเอ่ย จับใจความสำคัญตัว K นะ สองเป็นตัว K ฮะจับใจความสำคัญ คุณใช้แบบประเมินตนเองดูได้ไหมจับใจความสำคัญ ใช่ไหมสามใช้เครื่องมือนี่จำได้เลยตัว P ใช้เครื่องมือดันใช้แบบสัมภาษณ์ ใช่ไหมตรงไหมเนี่ยถูกไหม เครื่องมือ สี่ฮะแบบสังเกตพฤติกรรมการอ่าน อะไรนะวิเคราะห์คุณค่าใช่ไหม ตัว K ใช่ไหมความรู้ ห้าแบบสังเกตพฤติกรรมมารยาทในการอ่าน ตัว A ใช่ไหมฮะ ตัวไหนอะที่ถูกเอางี้ดีกว่า คำตอบที่ ถูกต้องมากที่สุดนะคือข้อที่5ครับผม ใช้แบบสังเกตพฤติกรรมฮะมาดูมาเรื่องมารยาทการอ่าน นะครับหลายคนถามอาจารย์ไอ้คำว่าแบบสังเกตพฤติกรรมอ่ะมันใช้วัดอะไร คำว่าพฤติกรรมในที่นี้ครับมันคือสิ่งที่มองออกมาได้ มองเห็นสังเกตเห็น พูดง่ายๆว่าไม่ใช่ KAP อ่ะถ้า KAP คุณจะใช้แบบสังเกตพฤติกรรมไม่ได้ โอเคไหมฮะ แต่ถ้าเป็นมารยาทในการอ่านนะครับพฤติกรรมการเก็บขยะ ใช่ไหมสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมไหมเนี่ยดูที่ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มัน นะเวลาไปเจอเศษขยะเนี่ยมันเก็บไหมไอเนี่ยดูพฤติกรรมได้ นะหรือว่าแบบดูพฤติกรรมการซื้ออาหาร ใช่ไหมดูที่ว่าเด็กเนี่ยเลือกซื้ออาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายไหม ไออย่างเงี้ยใช้แบบอะไรฮะสังเกตพฤติกรรมได้เข้าใจหรือยัง พฤติกรรมคือสิ่งที่มันแบบมองเห็นใช่ไหมเป็นแบบพฤติกรรมภายนอกอะนะส่วน KAP เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมภายใน เพราะว่ามันก็จะต้องใช้เครื่องมือทางด้านการวัดผลมาตรวจสอบเช่นอะไรเช่นความรู้เนี่ยนะเด็ก วิเคราะห์ได้เนี่ยคุณสังเกตเห็นไหมไม่เห็นเพราะมันไม่ใช่พฤติกรรมภายนอก นะครับเพราะฉะนั้นนะอาจารย์เสริมให้ว่าตัวชี้วัดที่1เนี่ยนะการอ่านก็ต้องใช้แบบ ประเมินทักษะการอ่าน ตรงๆไปเลย มันเป็นทักษะการอ่านใช่ไหมก็มาเอาเด็กมาอ่านให้ฟังแล้วก็มีตัวเกณฑ์ใช่ไหมสองนะใช้เลยฮะแบบ ทดสอบ อัตนัยฮะอ่านจับใจความสำคัญให้อ่านบทความให้เขียนด้วย หรือว่าอ่านเป็นปรนัยก็ได้นะ4ตัวเลือก ใช่ไหมก็คือข้อสอบนั่นเอง ใช่ไหมฮะหรือข้อ3ฮะตัว P เนี่ยก็คือเป็นอะไรฮะ แบบ ประเมินทักษะ การใช้เครื่องมือจุดๆๆนะคะหรือแม้กระทั่งข้อที่4เนี่ยฮะการวิเคราะห์ ใช่ไหมก็ใช้แบบทดสอบนะหรือข้อสอบก็ได้ นะปรนัย4ตัวเลือกนะฮะออกข้อสอบขั้นวิเคราะห์ให้เด็กทำ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เคลียร์นะฮะว่าอะไรใช้อะไร นะวัตถุประสงค์แบบนี้ต้องใช้เครื่องมือแบบนี้ นะครับคือเลือกให้มันถูกต้อง นะครับโอเคผ่าน ต่อมาข้อที่10นะครับข้อที่10เดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะค้างไว้เนาะข้อที่10เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ EP ต่อไปนะครับเพราะว่านี้ก็จะแบบ เป็นเรื่องขัดคือเป็นการสอบของอีกวันหนึ่งแล้ว นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นชุดแรกนะครับอ่ะใครที่มีคำถามตรงไหนนะครับ นะเพิ่มเติมก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้นะครับก็นะอย่าลืมนะครับ สมัคร คอร์สนะฮะหรือว่าสนใจหนังสือเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบนะครับสอบผ่านกันทุกคนได้ใบประกอบวิชาชีพครูนะฮะตามที่ ได้ตั้งใจเอาไว้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ